ดื่มของซีวิตเนี่ยเขามีกันกี่รสชาติเอาใครตอบได้วิ่งมาหน้าเวทีเลยจ้า เอามาค่ะมาเลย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 ไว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  สามรสชาติรสอะไรบ้างตัวเองหันหน้ามาด้านนี้ รสอะไรคะ รสอะไร อะไรนะ เดี๋ยวก่อนรสแรกรสแรกตัวเองมั่นใจไหม มาตอบ อ่ะ เอาคนที่ชัวร์ๆเลยมา อะไรนะ เลมอนทับทิมแล้วก็ส้มนะคะพี่อยากได้อะไรคะ โอ้ยเอาไปเลยค่ะแจก ตัวเองคนสวย อยากได้ไหมหมอนอ่ะอยากได้ไหม จะบอกว่าพรีเซนเตอร์ของเราสวยสวยผิวดีมากพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของซีวิตเนี่ยใครเป็นพรีเซนเตอร์ น้องเขามองหน้าน้องเขามองหน้าหนูบอกว่าใหม่ดาวิกา ใช่ไหมคะใช่ใหม่ดาวิกาไหมคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะ อ่ะใครที่ทราบคุณพี่ขาหนูไม่สามารถลงเวทีได้ค่ะอ่ะเดินมาเดินก็ได้วิ่งก็ได้ค่ะเร็ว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 
กุส <laughs> อันนี้เป็นทอดมันอะไรครับ ทอดมันปลา อินทรีนะครับผม น่าทานมากเลยครับผม
ให้บอก15 บาท ให้ตอบไหมให้ตอบไหม เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ16 บาทเอาให้น้องไปเลยค่ะ
ตำทะเลกุ้งสดหอยแครงหอยนางรมปูม้ามีนะครับผม ส้มตำไหมครับเฮีย
<laughs> เดี๋ยวถ่ายออก YouTube ให้นะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
พอดีไป ถ่ายข้างในมาแล้วไม่รู้ว่าที่นี่มีสตรีทฟู้ด
อ๋อครับ
นะฮะ
ครับขอบคุณครับ
จะกลับอยู่แล้วก็เลยแวะมา
คุณพี่อยากได้หมอนไหมคะ อยากได้หมอนไหมอยากได้หมอนไหม เอาเป็นว่า ใครที่ มี แบงค์ร้อย หญิงขอใบเดียวหญิงขอใบเดียว5 คนแรกเดินลงมาหน้าเวทีได้เลยค่ะ หนึ่งใบค่ะ ขออีกมาค่ะคุณพี่มีแบงค์ร้อยไหม มาสองคนแล้ว ขออีก3 คนค่ะไวๆเร็วๆไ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 วๆ ข้างหน้าลุกได้นะคะพี่อาหารการกินเอาไว้ก่อนแล้วก็ติดทานต่อ3 คนแล้วค่ะ4 คนแล้วค่ะเอาอีกคนนึงค่ะ มาไวๆตอนนี้ไม่ผมก็ปวดเหรอ แบงค์ร้อยหยิบขึ้นมาเลยค่ะ เอาจะบอกว่าของรางวัลของเราเนี่ย5 คนพอดีเลยค่ะเอาปิดเลยค่ะปิดเลยปิดเลย อยากได้หมอนไหมคะพี่ อยากได้หมอน อยากได้หมอนเราจะมาเล่นเกมวัดดวงกันค่ะ พี่คะถ้าพี่ไปพี่เสียสิทธิ์นะ ไอ้พี่ไปอีกหนึ่งคนค่ะอีกคนหนึ่งคน ทำไมอ่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะคุณพี่ชื่อ742เหรอคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ โอเคค่ะอ่ะแล้วเราจะมาดูไปพร้อมๆกันค่ะพี่จ๋า เลขที่สูงที่สุดจะเป็นของเจ้าตอนนี้พี่บอลอยู่ที่850มีใครเยอะกว่า850ไหมคะพี่บอลอย่าเพิ่งไปพี่บอลอย่าเพิ่งไป น้องวันนี้เท่าไหร่ ทีมงานดูให้ด้วยค่ะเพราะว่าถ้ากล้องแล้วศูนย์ถ่วงมันไม่เท่ากันมันจะหายเข้าไป อันนี้เท่าไหร่260ยังแพ้พี่บอลอยู่ค่ะเท่าไหร่คะ ยังแพ้พี่บอลค่ะ พี่บอลเท่าไหร่850อันนี้8เท่าไหร่849พี่ชื่ออะไรคะ พี่ลูกเกดพี่ลูกเกดพี่ลูกเกดอยู่ที่965หนูให้พี่เลือกก่อนพี่อยากได้อะไร หนูว่าพี่อยากได้แก้วน้ำแน่ๆเลย ใครที่อยากจะได้หมอนแบบนี้นะที่บูธของเราเนี่ยจะมี เล่นเกมด้วยซื้อสินค้าครบ50 บาทคุณหมุนวงล้อนะคะร่วมลุ้นของรางวัลได้ทุกรายการแล้วก็มีหมอนแจกกันด้วยพี่ดุ๊กดิ๊กได้หมอนไปค่ะ คนที่รองจากพี่ดุ๊กดิ๊กพี่บอลพี่บอลค่ะพี่บอลอยากได้อะไรจ๊ะ มี สีเป็นกระเป๋าผ้าค่ะ สีชมพูสีส้มแล้วก็สีเหลืองแทนด้วยรสทับทิมรสส้มแล้วก็ร เลมอนนะพี่บอลเอาอะไรจ๊ะ ได้หมดเลยค่ะคุณพี่
อืม
ยินดีด้วยนะคะ ได้ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ อ่ะน้องมาเรียอะไรลูก เอา Fresh Air หรือว่าเอากระเป๋า เฮ้ยมาน้อยจังเลยเอาพี่กระเป๋าอีกใบหนึ่ง พี่อยากได้อะไรคะ เอา Fresh Air เอากระเป๋าอีกใบหนึ่งเออแจกค่ะ ตัวเองอยากได้อะไรคะ อยากได้ Fresh Air เอาได้แต่ Fresh Air ค่ะไม่ใช่ ได้กระเป๋าด้วยเอาเลือกเลยค่ะอ่ะยินดีด้วยค่ะ อ่ะเหลืออีกคู่หนึ่งเอาไว้แจกรอบหน้าบ้างโอ้โหแจกกันถล่มทลายมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะที่เรามาส่งต่อความสดชื่นให้ในช่วงค่ำคืนแบบนี้นะคะอ่ะเผื่อใครที่ อยากจะเติมความสดชื่นแบบนี้ อันนี้แค่เป็นการเรียกน้ำย่อยเฉยๆ อยากจะเพิ่มเติมความสดชื่นแบบนี้นะคะ ไปเจอกันได้ ต่อเนื่องที่บูธกิจกรรมของซีวิตค่ะ Enjoy กับชีวิตดื่มซีวิตทุกวันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับสองสาวนะฮะจากซีวิตนะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับเครื่องดื่มซีวิตนะฮะวิตามินซีสูง สูงจริงๆนะครับเอาละฮะต่อไปครับเป็น คิวของผู้สนับสนุนนะครับอีกหนึ่งท่านนะนั่นคือตามะลินั่นเองนะครับ เป็นนมข้นหวานที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานมากเลยในนี้มี1 2 3 4เพราะผมแจกไปแล้วเซตหนึ่งนะครับ โอ้สนุกสนานจังเลยมีแต่แจกของรางวัลนะฮะเอาอยากได้กันไหมล่ะ ไม่อยากทำไมไม่อยากอะพี่เอานิดนึงเอา นี่แสดงให้ผมนิดนึงก็ได้โอ้อยากได้มากเลยอย่างนี้นะครับผม